สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกดาวกระจายสีเหลืองเข้มค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ น้องเข้มได้มากจนกระทั่งออกสีส้มนะคะ และเลื่อละเลื่อแบบนี้นี่ เข้มสุดๆเลยค่ะ ในฤดูธรรมดาธรรมดาน้องจะเป็นสีนี้นะคะ แต่ฤดูนี้เนี่ยสีจะเข้มขึ้นมาขนาดนี้เลย นี่ อันนี้เป็นเมล็ดค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังเก็บจำหน่ายอยู่นะคะ เราขายชุดละ 50 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ส่งไปได้ทั่วไทยเลยชุดละ 50 บาท ค่าส่ง 35 นะคะ เราจัดให้100 เม็ดค่ะนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อเมล็ดดอกดาวกระจายนะคะ สีเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะ โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ ที่บ้านเรามี2สีนะ มีสีเหลืองกับสีรุ้งนี่หรือติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักข้อความเพจก็ได้นะคะ หรือ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ทักมานะคะ บ๊ายบายค่ะ